สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม RAKGUIDE หลังจากที่เล่น Black Myth Wukong มาสักพัก ผมก็ตระหนักได้ครับว่าการจะเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นแฟนคลับตัวยงของไซอิ๋วหรือเคยอ่านไซอิ๋วมาบ้างไม่มากก็น้อย ถึงจะเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ครับ ซึ่งตัวผมเองในตอนแรกก็แทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไซอิ๋วเลย รู้แค่ว่าแกนหลักของเนื้อเรื่องคือการเดินทางของคณะพระถัง หงอคง ตือโป๊ยก่ายซัวเจ๋ง สี่ตัวเอกหลักเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกณชมพูทวีป รู้แค่นั้นเลยครับ ที่เหลือก็ลืมไปหมดแล้ว ผมเลยจะมาสรุป Black Myth Wukong ให้ฟังกันในแบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายมากที่สุด แต่ผมขอไม่เล่าแบบปกตินะครับ ที่จากจุด A ไปจุด B จาก B ไป C แต่จะเป็นการแปลบทพูดของบอสแต่ละตัวให้ทุกคนได้ฟังกัน จากนั้นก็ไปสรุปกันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน chapter นั้นๆ ซึ่งถ้าผมแปลผิดพลาดตรงไหน หรือเพื่อนๆอยากจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้ครับ วู่คงหรือเฮ่งเจีย หลังจากอัญเชิญพระไตรปิฎกกับพระถังซัมจั๋งเรียบร้อยแล้ว พี่แกก็ไม่ได้กลับลพบุรีแต่อย่างใดครับ แต่มาใช้ชีวิตอยู่ในภูเขาฮัวกัวซาน บ้านเกิดของตัวเอง ใช้ชีวิตดูแลพี่น้องลิงอย่างมีความสุข ทว่าสันติก็กลับเป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะเทพสามตาเอ้อหลางเซินพร้อมเหล่าเซียนทั้งสี่ก็บุกมาถึงหน้าประตูบ้าน ด้วยพลังมหาศาลพร้อมกับอิสระที่ไม่เคยมี เหล่าเทพจึงเกรงกลัวว่าหงอคงจะออกอาละวาดอีกครั้ง เพราะหงอคงไม่มีรัดเกล้ามาคอยคุมประพฤติแล้ว เทพเอ้อหลางเซินจึงอาสามาชวนแกบังคับให้หงอคงกลับสวรรค์ กลับไปรับใช้เง็กเซียนฮ่องเต้ ไม่เช่นนั้นจะทำลายฮัวกัวซานให้สิ้น
Stay back! Stupid dog!
ซึ่งถ้าพี่หงอคงแกเป็นคนว่านอนสอนง่าย ใครไปไหนให้ไปก็ดีสิครับ เพราะขนาดพระถังยังต้องใช้เวลาเป็น10 ปีก็จะฝึกให้หงอคงเชื่องได้ มีหรือที่เทพจองฮองอย่างเอ้อหลางเซินพูดคำสองคำจบ หงอคงไม่ต้องการให้ใครที่ไหนเข้ามาก้าวก่ายชีวิตของเขาครับ เขารู้ดีว่าพวกเทพไม่มีวันไว้ใจเขา และพร้อมจะแว้งกัดได้ตลอดเวลา เอ้อหลางเซินไม่มีทางเลือกเลยต้องเข้าไปบวกกับหงอคง
The victorious.
การต่อสู้สูสีคู่คี่ชนิดที่ว่าทำให้ปวดเยี่ยวหรือหิวขนมก็ลุกออกจากจอไม่ได้เลย ทว่าเออหลางเซินก็เตรียมอาวุธลับมาด้วยนะสิครับ หงอคงโดนมนต์สะกดของรัดเกล้าอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้เขาทรมานเมื่อครั้งเดินทางไปยังชมพูทวีป บัดนี้มันกลับมาอยู่บนหัวของเขาอีกครั้ง การต่อสู้จบลงไปครับ พร้อมกับตำนานของเขา กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี เรื่องจริงกลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่ากลายเป็นเพียงลมปากที่หาความจริงไม่ได้ ว่ากันว่าร่างของหงอคงสถิตอยู่ในหินบนภูเขาฮัวกั่วซานแต่นั้นมา ไม่เกิดแต่ก็ไม่ตาย หากแต่ก่อนที่หงอคงจะมาอยู่ในหิน เขาก็ได้แยกชิ้นส่วนวิญญาณออกเป็น6ส่วน กระจายไปทั่วทุกมุมของแผ่นดินจีน เรียกว่าอายตนะทั้ง6 เพื่อรอวันกลับมารวมกันอีกครั้ง และเราคนเล่นเกมนั่นแหละครับ ต้องเป็นผู้กล้าลิงในภารกิจตามหาอายตนะทั้ง6ของหงอคงกลับมาให้จงได้
Another monkey I see. Why don't you lay down your weapon and join me in Buddha's mercy? What say you?
You, Master spoke of you, the destined one. This humble one's name is Guangmou. Should my demise come by your hands, please pass this message to my master. Searching for deity, mortals do aspire. Craving immortality, Yaoguais surely will conspire! My master is possession obsessed. You are just like him.
I remember the evil monks abetted Elder Jinchi to burn the great sage and Tang Monk alive. That's these two. I thought they were already turned into ashes by that fire. Who would have thought they had turned into Yaoguais?
Hailed bird, hailed bird, what dimmed your shine? Past's grip beyond our grasp, the future we may still clasp. Late is the hour, young one, in which you choose to stain my tranquil abode. Pray tell, to what end do you seek?
You have forced my hand. Now you shall face what I truly am. Halt! No ill will I bear. I'm merely my brother's eyes and ears. I feign my loyalty to guard this path on the bear's order. Your destiny's bleak and stark. In its grip, we share the mark. The Guanyin Temple now lies in cinders, yet the elder soul endures. The root of greed ever fosters the stem of suffering. Better to forget the thing you truly seek.
500 ปีมาแล้ว
I have rebuilt the temple.
ที่อาตมาได้บูรณะวัดนี้
Now it's grander in scope.
ตอน นี้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก พระเหล่านั้นได้ถูก
All those monks consumed by the fire
เพลิงกลืนกิน กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในภูเขาวายุทมิน
turned to wandering ghosts roaming in Black Wind Mountain. It was I
แต่ก็เป็นอาตมานี่แหละ
who granted them eternal repose.
อาตมาเป็นคนมอบความสุขอันเป็นนิรันดร์ให้แก่พวกเขา
I have even restored the charred scriptures piece by piece.
และอาตมาก็เป็นคนกู้คัมภีร์ที่ กลายเป็นตอตะโกพวกนั้นทีละหน้าทีละหน้า
But oh yes, I always knew.
แต่อาตมารู้ดี ว่าสักวันโยมจะ กลับมา
One day you shall return.
โยมเล่นไม่ซื่อนี่หวะ เจอกันที่ยอดเขาถ้าเจ้าแน่จริง
Oh, thank Amitabha! Oh, finally then the three bells sang. Disciples come, I hear travelers approaching my temple carrying new treasures. I cannot see you, but I recognize your odor. It cannot be you. You are back? It must be you who took that Kasaya. Now give it back!
270 years spent. Kasayas collected by the hundreds. Still one short without his. Oh. No, stop, stop, stop. That sign. Leave it. Just leave it. Stop the fire, please stop.
มีคนเคยบอกข้า การทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ถือเป็นคนโง่เขลา การเห็นแล้วได้บรรลุนั้นคือคนที่ฉลาด แต่เขาก็กลายเป็นบ้าจากสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่หรือ เจ้าคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง วันนี้ข้าจะเมตตาปล่อยเจ้าไป ครั้งหน้าโชคชะตาจะไม่อยู่ข้างเจ้า และจะไม่มีใครมาช่วยเจ้าได้อีก ที่ข้าต้องทำตอนนี้คือเอามันไปไว้ที่อื่น แล้วเนรมิตทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ยกโทษให้ข้าด้วยท่านนักปราชญ์หนุ่ม ยกโทษให้ข้าได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยท่านนักปราชญ์หนุ่ม ข้าเป็นเพียงแค่หมาของพวกเทพเจ้า ถ้าหากเลือกได้ใครล่ะจะกล้าท้าทายอำนาจเกรียงไกรของสูงสวรรค์
His words ring true,
ที่เจ้าหมีพูดมาก็จริงอยู่
no matter how daring he was.
ไม่มีใคร กล้าหืออืออย่างที่เขาว่า
He had not the nerve to harm the great sage.
เขาไม่มีความกล้าพอจะทำลายท่าน นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่
There must be someone else pulling all the strings.
หรอก มัน ต้องมีใครชักใยอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน ใช่แล้วใช่แล้ว เจ้าสิ่งนี้มันประหลาดมากเลยนะ ข้าไม่รู้จะใช้มันยังไง พลังของมันเนี่ยแปลกประหลาดมากเลย ข้ารู้แค่ว่าต้องวางมันไว้บูชาข้างบนเท่านั้น แล้วก็หลอกล่อปีศาจน้อยใหญ่ให้มาเซ่นไหว้ หากเจ้าอภัยกับข้า ข้าจะกลับไปหาเจ้าแม่กวนอิมและชดใช้ความผิดทั้งหมด แล้วกลับไปใส่รัดเกล้าตามเคย เจ้าจะไม่ได้เห็นข้าข้างนอกนี้อีกแล้ว
I know it.
จากความไร้สาระของเขาเถอะ เอาเร็วเจ้าลิง
Little monkey,
มาเอาอาตายนะของเจ้าไปสิ
go and retrieve the great sage's relic.
Chapter แรกมาจากตอนของปีศาจวายุทมิฬในไซอิ๋วครับ เป็นตอนที่พระถังและซุนงอคงเดินทางมาถึงวัดกวนอิม พระถังก็มาขอเจ้าอาวาสจินฉือจำวัดหนึ่งคืน แต่ด้วยความที่เจ้าอาวาสวัดเป็นคนที่หลงใหลในการสะสมจีวรสวยงามราคาแพง เจ้าอาวาสก็เอาจีวรมาอวดพระถังครับ แถมทับถมไปด้วยว่าท่านเป็นใครกันทำไมจีวรดูซอมซ่อแบบนี้ หงอคงก็หมั่นไส้เลยเอาจีวรของพระถังที่ได้รับมาจากเจ้าแม่กวนอิมออกมาเกทับ ซึ่งพระถังแกก็ไม่ค่อยพอใจครับ ผมคิดว่าที่แกไม่กล้าใส่เพราะกลัวจะเป็นเป้าสายตาของโจรซะมากกว่า แต่ทว่าโจรมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในป่าเสมอไปครับ โจรมันแฝงกายอยู่ในความคิดของเราทุกคน เจ้าอาวาสที่เห็นจีวรก็หลงไหลอยากจะได้ครับ ขอให้พระถังค้างคืนที่วัด และขอเอาจีวรไปดูชมสักคืนหนึ่ง ตกกลางดึกก็รอวางเพลิงที่กุฏิพระถังอยู่ครับ เพราะหวังว่าใจพระถังตายแล้วก็จะฮุบจีวรมาเป็นของตน ซึ่งแผนนี้ก็เป็นแผนของพี่กวางหมู่เขานะครับ แต่งอคงก็แก้เกมกลับครับ โดยการไปหาเทพกวางหมู่เทียนหวัง และขอที่ครอบกันไฟมา ไม่พอยังเหลี่ยมกลับด้วยการเป่าไฟให้กลับไปเผากุฏิของเจ้าอาวาสด้วย ระหว่างนั้นปีศาจวายุทมิฬที่เป็นหมีดำบำเพ็ญตนจนแก่กล้าวิชา อาศัยอยู่แถวนั้น เห็นไฟไหม้วัดเจ้าแม่กวนอิมก็กะจะมาดับให้ครับ แต่กลายเป็นว่าติดใจจีวรก็เลยชิกไปแถมไม่ดับไฟให้ด้วย เจ้าอาวาสจีนจือที่เห็นจีวรโดนขโมยไป ก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมาครับ แล้วก็ฆ่าตัวตาย โดยการเอาหัวโขกกับเสาซะอย่างนั้น เป็นไงนะครับบทจะตายก็ตายอนาถจริงๆ ส่วนหงอคงพอรู้ว่าจีวรถูกหมีดำเอาไปก็ไปตามนี่ครับ แล้วก็เจอลูกน้องของพี่หมีดำครับเป็นปีศาจงูบัณฑิตชุดขาวกับนักพรตที่กลายร่างเป็นหมาป่าได้ ซึ่งปีศาจหมาป่าเนี่ยกำลังเอายาเม็ดไปให้พี่หมีดำกินครับ แต่ก็เจอหงอคงมาตบซะก่อน หงอคงเลยแปลงย่างเป็นยาเม็ด ส่วนเจ้าแม่กวนอิมที่ลงมาช่วยก็แปลงร่างเป็นปีศาจหมาป่า ตามทันไหมฮะ หมีดำคืนยาที่เจ้าแม่กวนอิมให้เข้าไป ทั้งๆที่ไม่รู้ว่านั่นคือร่างแปลงของหงอคง ก็เรียบร้อยสิครับ หงอคงก็รับบทพญาชอนชัยในท้องน้อยท้องใหญ่ของพี่หมีดำจนพี่แกทนไม่ไหวครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วทว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ขอชีวิตหมีดำเอาไว้ ก่อนจะเอาไปเป็นศิษย์พร้อมสวมรัดเกล้าคุมประพฤติ
Master,
ท่านอาจารย์
puzzles me.
ข้ายังสับสนอยู่เลย
For gold.
ภิกษุควรจะระงับความโลภได้แล้ว เหตุไฉนท่านเจ้าอาวาสจินจือยังคงยึดติดกับแค่จีวรเพียงอันเดียว
Bereft of that Kasaya,
หากปราศจากจีวรนั้นไป
how shall they show the world their ties are cut
พวกเขา จะทำให้โลกรู้ได้อย่างไรว่า
and their lust is quelled?
พวกเขาตัดขาดจากกิเลสนั้นจนแล้วสิ้น จบองค์ที่หนึ่ง เมฆทมิฬและเพลิงสีชาติ
Across streams, over hills, and through the black wind, your blood has
ข้ามผ่าน กระแสน้ำ ขุนเขา และทะลุสายลมทมิฬด้วยเลือด
Wolves howl, snakes wind, flames lick, and the smoke blinds.
หมาป่า เห่าหอน อสรพิษคลั่ง ดังเปลวเพลิงที่แผดเผาจนมองไม่เห็น
Stumble on the lesser, lame,
ทาง
crash before their betters,
เหยียบย่ำคนที่อ่อนด้อย
shame.
กว่าแต่กลับพัง
With such clumsiness, what destiny do you claim?
ทลายก่อนจะไปถึงเป้า หมาย ช่างน่าละอายนัก
As the small fish catches its prey, the bigger lurks behind.
ด้วยความงุมงามเช่นนี้ โชคชะตาใด กันที่เจ้าอ้างถึง
Who is the bigger fish?
ขณะที่ปลาเล็กกิน เหยื่อ
I can't see it.
ปลาใหญ่ ก็ซุ่มรออยู่
As for the prey and the small fish,
ด้านหลัง ใครคือปลาใหญ่กันข้าก็มิอาจรู้ได้
they are swimming everywhere.
เช่นเดียวกับเหยื่อและปลาเล็กพวกนั้น พวกมันมีอยู่ทุกที่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ chapter แรกของ Black Myth Wukong เป็นเกมที่ถ้าไม่รู้เรื่อง background ก็งงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ เสริมนิดนึงนะครับ อายตนะมันคือสัมผัสรับรู้ทั้ง 6 ของเราครับ ประกอบไปด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อันที่เราได้มาหลังจากที่สู้พี่หมีได้ก็คือตาครับ ส่วนคลิปหน้าอยากให้ผมพากย์ทับไปเลย หรือเพื่อนๆอยากจะอ่านเป็นซับกันก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ และก่อนจะจากกัน ถ้าใครชอบและอยากให้ผมทำคลิปต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์พร้อมกับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไกด์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
黄风岭800里，曾是关外富饶地。一朝舒缓贫困气，乌烟瘴气妙人间。